สวัสดีครับลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ลุงใหญ่ก็ได้ พามาเลาะเมืองสวนแตงเนาะครับเนาะ เพิ่นดูแลจั่งใดคือจั่งได้เก็บผลผลิตหลายรุ่นแท้เนาะครับเนาะนี่มีที่เก่านะครับเนี่ย มีที่เก่าเนาะครับ รุ่นที่เก่าที่เพิ่นเก็บเนาะครับเนาะ เบิ่งเด้อ เนี่ยครับ มีที่เก่า เป็นลูกเป็นหมากก็ยังงามอยู่เด้ครับเนี่ย เป็นลูกเป็นหมากก็ยังดีให้ผลผลิตก็ยัง ดีอยู่นะครับเนาะเบิ่งเด้อ โอ้ คือเพิ่น ดูแลเรื่องไอ้ หินขาวเด้อครับเด้อ ลุงใหญ่เอิ้นหินขาวแต่พี่น้องเอิ้นแนวใดก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะระวังเรื่องหินขาวนี่ล่ะอย่าให้เพิ่นมาตอมเนาะครับเนาะ อากาศ มัก พ่นน้ำหมักพ่นไล่หินไล่นั่นเนาะครับเนาะหินขาวเพิ่นว่าล่ะ นะ หมัก พ่น ให้ปุ๋ยมื้อเว้นมื้อโลดเนาะครับเนาะให้ทางน้ำหยดเพราะว่าให้ ทาง อันนี้คือสิบ่ได้ดอกช่วงนี้ เพราะว่า ปกติของเพิ่นก็ ให้ปุ๋ยทางน้ำหยดล่ะครับแตงเพิ่นเนาะครับเนาะ บางทีครับยังเป็นหมากดีเลยครับถึงว่าเครือเพิ่นสิแก่สิเหลืองแหน่อิหยังแหน่แล้วก็ยังเป็นหมากอยู่เนาะครับเนาะ ยังให้เป็นหมากเสยอยู่ครับ เพิ่นก็ ใส่ผ้ายางคลุมเนาะครับเนาะผ้ายางคลุมร่อง ให้ปุ๋ยทั้งน้ำหยดมือเว้นมือ เนี่ย ดูแลเรื่องเพลี้ยขาวนะครับเนาะ ดูแลเรื่องเพลี้ยขาวคุมเพลี้ยให้ได้เลยครับ แตงหน้าฝนต้องคุม พวกไอ้หินขาวเพิ่นว่าให้ได้เนาะครับเนาะ คุมให้ได้เพราะว่า เพิ่นสิบ่เป็นหมากเป็นหน่วยเฮาได้คันเรื่อง คุมพวกหินขาวบ่ได้เนาะครับเนาะ พื้นที่แตง3 ไร่เนาะครับเนาะ ถึงว่าเครือเพิ่น ทรงสิมีอายุสิบ่ค่อยเขียวงามแต่หมากก็ ยังพอได้อยู่เด้อครับเด้อ เนี่ย พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำอยู่เจ้าของเพิ่นว่านะ เนี่ย เบิ่งครับเป็นหมากแซวเลยครับ โอ้เนี่ย ก็ถือว่ากับไข่อยู่นะครับหน้าฝนได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าหน้าฝนนี่เป็นฤดูที่ว่าปราบเซียนแล้วนะครับการเฮ็ดสวนนะครับเนาะปราบเซียนเลยดูแลยากที่สุดเลยครับ พอตกดูเหลือเกินนะครับเนาะ เพิ่นก็ ดูแลประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลุงใหญ่พาไปเบิ่งโตที่ว่าเพิ่น ใส่สอบไว้เนาะครับเนาะเพิ่นเก็บมา เพิ่นได้หลายปานใดแล้วเนาะครับลุงใหญ่พาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ หน่วยบ่ขี้ร้ายนะครับเบิ่งติล่ะครับนะ งามก็พอได้อยู่เด้อครับนะ หน้าฝนส่ำนี้ก็ ถือว่า ผ่านอยู่เด้อครับ เพราะว่าปลูกแตงหน้าฝนปลูกพริกหน้าฝนปลูกถั่วอิหยังก็แล้วแต่ครับ โอ้ ยากครับ ประคับประคองได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะครับเนาะ นี่ล่ะลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงใหญ่ด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ แค่นี้ล่ะสวัสดีครับ